อย่างนี้ดีนะใครยักอะไร ก็เอาจริงนะ ก็ได้หมด
แล้วขยับขยับขยับ
เออดีว่ะ
ว่า
เห็นชัดไหมพี่
ถ้า เนี่ยมาดูก็ได้
กู ยังไม่ทันได้ไปไม่ทันได้ไปติดธุระ
เออว่ะ
พี่ปุ๊กออกไปแล้ว
เออดี ชัดเลย
โอ้
กูออกมาแล้ว
เนาะโอ้โห
กระเป๋าตังค์ล่มเลยวันนี้
ลองดูก่อน กูออกมาแล้วโทรหาปุ๊กกี้
ดูก่อน
โอ้กูออกมาจะโดนแล้ว ถูกต้อง
ไฮโลสี
สอง
แดงโล่เลยจี
เลย
ป๋าหยับอันนี้อีกก็ได้
มาจอด
ปิดเลยปิดเลยเนาะ
มีที่ทับไหม
นะ
ปิดเลยครับปิดเลยเปิดตัวบนก็ได้
เปิดนี้พอแล้ว
ตัวเดี๋ยวไทยไปดู
กำลังพอดีเลย ป้าทำสนามนี่เหรอ
ครับผมดูแล
โอ้สนามน่าเตะมากเลย ถ้ามี
เอาเปิดก่อน
ถ้าไม่ตามมีแต่หมูหมูนั่นน่ะ
เปิดดิ
ตามมาเขายังไม่ตีเลย อ่อนๆอย่างเงี้ยเขายังไม่ตีด้วย
เอาโอ้พัดลมพัดมา
อ่ะรู้ อ่ะยิงแดงรู้เรื่อง
โอ้เปิดเลย
3 3
11เลย5 3 3
เก็บให้น้อง
ที่บ้านต่อจ่าย7ต่อนะ11ไม่รวมทุน8ต่อรวมทุน น่าจะติดตูดนะหมูหอม
ปิดแล้วแต่เอาออก
นั่นแหละเวลามาเล่นมันจะได้ไม่เสียงดัง
ไม่ เอาแรกนะ
เดี๋ยวผมอุ้มแตงเอง
ยังมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวไม่มีใครเขาสนใจหรอก ในนี้เขาไม่
ตามไม่ลงเหรอ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเห็นผมจะจัดการเอง
ยุ่งเรื่องของกันและกัน
ว่าเอา ตามก้นมันกันนะ
เออแค่นี้ละ เออ
รู้เรื่อง
ที่แคนาดา
เลย
เออเมีย
เออรู้อยู่เมียกูก็อยู่สวิตเหมือนกัน
โอ้ลงคนเดียวใครจะกล้าลงมาเลย
มีเต็งสามมันนะ
อืม
กะเอาไปตดต่ำสามใช่ปะ
หนอนตัวเบลอเลยอ่ะจับมาเมื่อกี้เนี่ย
เอาเปิด
อ่ะเปิด
เปิด
เปิดให้ก็ได้
สามมีอยู่แล้วแต่มันจะต่ำหรือเปล่าแค่นั้น
มันไม่รู้อ่ะ
พี่มองทะลุอ่ะพวกหมดตูดก่อนเพื่อน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
2 6 2
เอาเย็ดเจ้
ชิโช
กินหมด
เกี่ยงเลย
ทำไมไม่เต็งต่ำ
นี่มวยซ่อนให้หรือเปล่า
เต็งไว้สาม
สัส ออกแต่คู่
ไม่ธรรมดาตัวไอ้ชิง
บ่
อืม
บ่ถือเถื่อ
ใช่ไม่ธรรมดา
สองเปิด
มีอยู่100แรกเล่นกันนะวะเอา
ได้ป๋าได้
แรกหน่อยจะมือ
เขาไม่ได้ห้ามหรอกป๋า100ก็เล่นได้
10 บาทก็ได้ครับ10 บาทไปตังเหมือนกันนะครับ
บาทเดียว
ทุกอย่างได้ครับผม
บาทเดียวตามรับกินน่ะ
โอ้โห
<laughs> หยอดเอาไว้หยอดน้ำ
แทงไม่ถูกแล้วยังไม่กล้าเลยห่าเลย
สามเปิดสองห้าสี่
เนี่ย
ห้าสี่ห้าสอง
เต็ง
เดี๋ยวนะ54กับ6สูงนี่ถ้าถูกพร้อมกันผมไปบวชด้วยนะ อ่า
เอาไว้จะขึ้นเลย
เอาเปิดเลย
ไม่รู้อะ
ลูกใสมองยาก
สี่
4 6
โอ้โหโดน6สูงผม
เต็ม
นี่ นี่ นี่
อ่ะ
นี่ นี่40ไป
โอ้โหหมด ถามเปิดไม่ถูกสักเปิดเลย
นี่44ยังเกาะ6
เอาผมเสีย 60นะครับ
ครับ
ครับผม
44ยังเกาะ6มาอีก้
โอ ย44แล้วไม่เป็น445เลยว่ากูอยากเสียเยอะกว่านี้ เฮ้ย
มันอยู่ในนั้น
โลกหนักต้องเขย่าแบบนี้แหละ
อ่ะ
ไม่ธรรมดาดินเป็น
ดิน <laughs> ดินเป็นอยู่แต่
ลินนะลินเป็น
ดินเป็นแต่ฟังไม่เป็น
ปล่อยให้พวกเซียนดินเนี่ย
แทงไม่ถูกด้วย
ทั้งลินทั้งเลีย
โอ้ป๋าม่องสุดยอดมากเลย
สามเปิดแล้วหมดไป
มึงอย่ามานี่
1,000 เหลือ500ตอนนี้
เออ อ่ะ
อะไรวะ
ใครยิงวะ ลุ้นให้เจ้าบ้านยิงนะเนี่ยใครยิงอ้าวกูออก
โอ้ยเอาเลย แทงไม่เยอะหรอกมันแทงไม่ถูก
เฮ้ยเหมือนกันพี่
ไปได้20ไม่ใช่
เหลือ20นะ
เอง
โอ้
โอ้แสดงว่า
ยักให้เลยเหรอ
เจ้าว่าไม่มีต่ำนะพี่เรา
ไม่ใช่ก็มันไม่มีตังทอน
อืมอืม
ไม่ นั่นน่ะ
อืม
โอ้ยอย่างนี้ลง YouTube ได้ด้วยเนาะ Hilo
อืม
ลงเป็นความบันเทิง
อ๋อ
ต้องมีคำตรงคำเตือนถูกต้องทุกอย่าง
เอา
ทีหรือยัง
ลงไหมสาม
เอาเลยครับ
โอ้โห
ผม
โลกนี้น่าสวยว่ะ
ตังเงียดตังเงียดอยู่ผมชอบ 6นะ
หก หกหก
โอ
หกแล้วก็สี่แล้วก็
้
แล้วก็
เหี่ยว
นั่น 11
โอ้ย
โอ
ไม่งั้นผม้ได้แล้วเนี่ย โอ้ยเย็ดแหม
เหี่ยว
เฮ้ยผมลง6 ผมได้เนี่ย
แทงไม่ถูกสักเปิด
กลัวมันจะถูกเลย
ออกเลย โอ้ นี่
เปิด11อย่างเดียวนี่ก็ทั้งคืนนี่ก็รวยแล้ว
เทไปแล้วป่ะ
อ่ะ โอ้หมดไปเยอะแล้วนะ
นะ ธรรมดาพี่การพนัน
สองสาม
ไป
อย่าไปคิดมาก
หมดไป 500แล้วเอาแบงค์ยี่ไว้ยี่
อ้าวไม่ยิงนี่หว่า
อ๋อเดี๋ยวยืมก่อนนะ
ขาดยี่แล้ว
ครบแล้วพี่
โอเค
เจ้าหาอะไรวะไม่มีแบงค์ย่อยเลยวะ
ยัง
บังคับลูกค้า
ไม่
แลกกันมาแค่นั้น
ลงนี่ว่ะเดี๋ยวแม่งกูลงตาเดียว1,000เลย
ยอมแลกมา เต็งละเต็งได้เท่าไหร่เนี่ย
เป็นสี่
200
เว้ย
เอา
โอ้ยไม่ได้200นะพี่ถ้าคุณเป็นสองก้อนมันก็ได้400นะ
ไม่ ติ
เออ
ไอกำหนดคนละ200อ่ะ เต็งได้เท่าไหร่
ไม่รู้ว่าเต็งเท่าไหร่อ่ะเอา3 3 2ไป
32มาหมายถึงยังไง
3โต๊ะ2ไง
ตัว200เต็ง300
ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รวมหมดรวมไม่พูดถึงรวมหมดก็
ไม่เป็นไรก็คือรวม
เอาอย่างงี้
คนละ
500 500
เออโอเค
500 เออมันจะได้
ที่ลงสูง
นั่นกันหน่อย
ไอ้นี่ใครลงมาผมเหรอ
ใช่ใช่พี่ลงเอง
งง
โอ้
ลงเองงงเอง
งงเองพอแล้วแหละ
ของป๋ามึงเปิดเองไม่เอาเลย ผมชอบสองเหี่ยวมากเลยตอนเนี้ยว่าจะเหมาอยู่รอจังหวะอยู่
อันนี้ของใครเนี่ย
ของพี่ป๋าเบิ้มอย่างละใบครับ
ไม่เป็นไร
ผมกับป้าแล้วคนละใบ
เดี๋ยวรีกล้องดู
เวลารีกล้องอยู่
เข้าไปดีดู
มีแต่ผมมาเลยลง
ผมชอบสองเอี่ยวมากเลยตอนเนี้ย
ห้า
ห้าห้าแล้วก็สองกิน
ห้า สอง
เฮ้ย
เปิด
โอ้
เอ๊
ลงไม่ถูกชะตา
อ้าว เลขสวย5
เฮ้ยซ้อม500ว่ะ
พิซซ่า
เขย่า เขย่าดี
เอี่ยวดีครับแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลงไม่ถูก
คู่ดี
นะส่วนมากเป็นแต่คู่
แต่ไม่ดีสำหรับ ทหารลูกค้านี่แหละ
ถ้าไม่คู่ก็11
โอ้ เสียงนี้เขาบอกว่า ต่ำชัวร์ เอาแรกหน่อยยกมือ
ลงยังไม่ถูกสักตาเลยครับ
มันจะได้เพี้ยอะไรกูเอาใจ
มันจะ จ่ายนี่ป๋าเบิ้มเขา
โอ้ สีเอี่ยวดูดิ
อ่า
สีเอี่ยว6 4เอาใหม่ดู
6 4ถ้าไม่ชอบ6 4 เอว
เอาป๋าเบิ้ม60 บาทครับผม
ติง11ไปก็จบ
อย่าเรียกชื่อ
อ๋อไม่ใช่โอ้ยประเทศไทยเรามีกี่เบิ้มครับ
ไม่บอกแค่ป๋าก็พอแล้ว
ป๋าโอเค
เขาได้ยินมันไม่ดี
เดี๋ยวพวกติดตามรู้อีก
อ๋อ ลงเองดีกว่าว่ะ
เอาเปิด
อยากไม่ถูก
ไม่ถูกสักตาถูกสักตาเลยเฮ้ย
ครับ
โอ้ย
6
พี่ยุทธ
4 4
มา2 เม็ดแล้วตานี้
เอาขึ้น
เฮีย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ปฏิทิน้
โอ มา 2 เม็ดแล้ว
ไม่เอาไม่ ไม่เอาไม่เอาตานี่ตะกร้อเข้าตะกร้อเข้า
ไม่ใช่
เอ้ยอย่าโดนได้นะโอ้โห
ตา
ไม่ใช่ปฏิทิน
ลมมาใส่กล้องพอดีเลย
มึงไปพิมพ์อะไรล่ะ
นี่80 นะ
ได้เต็มนะ6 4 สี่
อ่
ถูกสองใบ หนึ่งใบ
เออ10ตาเพิ่งถูกตาเดียว
สองใบ จบ
ใช่6 4มันไม่ใช่6
โอ้โห
ลูกค้าถูกทั้งทีเกื
พี่หยุดแม่
เดี๋ยว
อบวงแตก
อายุน่าจะเป็นต่ำที่เมื่อกี้แหละ
ตะกร้อเข้าอ่ะ
ตะกอเข้าตะกอเข้า
มันเฝ้านะ ตะกร้อเข้าอ่ะ จบนะ
เขย่าสุดยอด
ว่าขยับมาให้กล้องเห็นหน่อยเขาไม่เห็น
เห็นไหม
เจ้าไหมเออ
ยับถ้วยยับมาอีกก็ได้เจ้าบอกขยับมา
เออ
เห็นเขาไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้จักหรอกเขาอ่ะ
อืม
ฮะ
อ๋อโอเค
โอ้ถ้าค่ายสอบบันเทิง
เออนั่นแหละ
ค่ายสอบบันเทิงศิลป์มารับเขาไหมเนี่ย
มาดิ ไม่หรอก
นู่น
อ๋อ โอ้ใช่
มันไม่ใช่ที่เราแล้ว
อะไร
ไม่เป็นไร
แลก
ไหนแรกเอาบ้างเนี่ย
ไม่ยอมแลกแบงค์ยี่มาให้เลย
คืนนี้แรกมาได้200-300
มันเล่นกันยากไง ได้หนึ่ง เป่ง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 เต็งไว้ก่อนเลย แบล็ค สี่
5 3
นี่ผมเขย่าแรงนะทำไมมันออกเป็นสี
สี่สาม ห้าสามโอเค
เขย่าปุ๊บมันกระโดดมาที่เดิม
5 3 กับ5 6
ไป
มองไม่เห็นนะเนี่ยขนาดผมยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย6
5
5 4 โอ้
5
ห้าห้า
เฮ้ย โดน65แต่มันกูยัก65เมื่อกี้เนี่ย
ดีไม่ออก4 5 6หอย
ออกแต่คู่เว้ย
ก็จะ200ได้คืนแล้ว
แทงไปสี่
พลิกเร็วไปเลย
ติดนะ
พันไอ้นี่เลยเนี่ยนปชเลยอะ ตาเนี้ย
หญิงแดงอ่ะ
ใช่นปชเลยนะ
นปชคืออะไรพี่ยุทธ
เสื้อแดงอะแดงล้วนเลยโหเต็งหก
4 6
อาจจะต้องเอวก็ได้ใครจะไปรู้
0
เฮ้ยยกมือบอกแล้ว ลงต่ำเลย
โอ้โหทดเดียวตาม20เชื่อพี่จัด
มา
เนี่ย ยักษ์หกสูงใบเดียวอ่ะเนี่ย4 5ก็ได้เนี่ยไปทดเดียวต่ำเนี่ย
วัดหมดนะ
หมดแล้วหมดแล้วเปิดแล้ว
มา
มือเน่าไม่เน่าแล้ววะมี4อยู่
จะลุ้นได้ทีละตัว3
3
เอี่ยว
5
เอี่ยว
เอี่ยว
อ้าวผมบอกแล้วยังไงก็เจ้ามือบอก
20 เต็งเอียวไม่เต็งเต็ง20
เห็นไหม เชื่อพิยุทธ์แล้วเนี่ย
ดีไม่มี5เจ้ามือเขย่าดี
โอ้ยไฮโลอย่างงี้เขย่าดีได้ไง5 3 เอียว
ถ้าที่บ้านนะออกอย่างเงี้ย
พะโล้
ตาย บอกเลยตาย
เขาเรียกว่าพะโล้
โอ้เห็นห้า
ถูกตาเดียว ถูกตาเดียวไอ้ที่นอนก็ล้มมาใส่อีก
รอดไป
กล้อง
อะไรวะไม่จริงให้กูเลยเนาะมึงเนี่ยเอ้าเสี่ยงแล้ววะ50 บาท
พี่เล่นอะไรอ่ะ
หมดพัน
บาคาร่า
แทงบอลเฉย
อ๋อ
อ๋อนึกว่าแทงมาคาร่าผมหมด
ไม่ยุ่งเลย
ไปมากกว่าครึ่งแสนนะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาได้
ไม่ยุ่งเลยบาคาร่าน่ะ
นะ
อ่ะมีไหมแบงค์ยี่เอ้ย
โอ้
สอง
แบงค์ยี่แบงค์ยี่แบงค์ยี่
ไม่พอ อ่ะนี่
โอเครู้เรื่อง
ผมอีกหนึ่งใบดู
สี่ห้าหกนี่แล้ววะ วนเลย เอา
ผู้รับเหมา
เปิดเลย
โอ้ตานี่ชอบหกเหมือนกัน
โอ้โหพี่ชอบเอียวเดียวเลย Hilo แต่ไม่เล่นเฉยๆไม่มีตังค์ไว้เตะตะกร้อ 500
เปิดลูกแรกกลัวเป็นหก
เอี่ยว
ไม่เสียดายเอียวเหรอ
สองห้า
เห็นไหม
โอ้โห
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ย
<laughs> ชอบเอียวเดียว
ไม่งั้นผมเต็งเหี่ยวพี่ก็เต็งเหี่ยวผมจับโต๊ะเลยเนี่ย
ยังไม่ถูกสักตาวะ
เมื่อกี้จะให้เหมาลง
เห็นหกก่อนก็ไม่เห็น
ลงเลยนะเมื่อกี้เออ
เหรอ
หกเราก็มาสองมาห้าเลย
หยุด กิน
ตัวเดิมตาม
จะมือเฮียนะคล่องมากเลยวะคุณนึกว่าอยู่คาสิโนมาก่อนเจ็ดเค
โอ้ย ของอะไรพี่ขับแต่แท็กซี่
นั่นดูแล้วกูดีแล้วกูไม่แทงกูไม่ออกตัวเนี่ยไม่งั้นตาย
กักแล้วทีนี้ โต๊ะนี่สงสัยคงหมดเลยวะ <laughs> กักกันแล้ว
สวยอยู่หอมห้าต่ำ
เรื่อง
52
ไม่พอป่ะ
ตอนนี้54
โต๊ะห้าต่ำหน้าเดียวเลย52ไม่ต้องไปเอา
ว่ามา
ห้าสี่ 20 20 20
ห้าต่ำเลย
อ่ะเสียหกอ่ะสามใบ
สามใบอันนี้อีก40
อ่ะรู้เรื่องเสียหกหกสูงสองใบ
หนึ่งสองสามแล้วก็
อ่ะรู้เรื่องพี่ รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
ไม่รู้ว่าจะหาอะไรอ่ะ
51ไงตัวเดิมไง
ห้าต่ำเลย
เออโต๊ะ
เออ พี่เกียรติสู้64เลยชอบ
ขาดเนี่ย
ตามด้วยเอาไป
64 อ่ะ
มันแทงไม่ค่อยถูกมันเป็นไม่เป็นเลยตอนนี้
หูพี่อะไม่มีตังค์อะหูดีนะเว้ยเอียวห้านะตัวเก่าอะ
เฮ้ย
หก
อ้าว
หกหกสามเม็ด
โอ้ 3 เม็ด
อ้าวเห็นไหม
มาหมดเลยสามเม็ดเลย
โอ้โหไม่มีเอียว
เหลือแต่หกสูงสองใบ
เอียวคว่ำหมดเลย
เดี๋ยวปลาได้120เนาะถูกไหมหกสูง
สูงสองใบ
เอาแล้วเนี่ย
ร้อย
ไม่
64 64
กักก็ 200 เป็น400 400ทั้งทุนนั่นแหละ
ซ่อม 200ซ่อม 200 เออกูก็งงอยู่เจ้ามือกินตกใจหมดเลย
ไม่มีห้า
ทำไมไม่664วะป่าเบิ่มเนาะ
เออน่าจะ6 4 5 น่าจะสี่
เอานะแค่นี้เจ้ามือก็เจ็บแล้ว
เอ้ยสี่อยู่เว้ย
ผมนี่เจ็บปวดเลย
โอ้กูไม่เอาเลยเจ้ามือโอ้
ถ้าออกอย่างนี้เนาะ
เราไม่เสียเปรียบเนี่ยเจ้ามือรู้เนี่ย
สี่ห้าเลย
โอ้ป่าลิ้นแล้วเว้ย
เอาลิ้นฟังด้วยกัน ดังจิ๊กจัก
ก็พาลงหน่อย ลงไม่ถูก
หาลงเหรอ ไม่ ผมก็ลงนี่เลย
เงิน2,000แค่นี้เอง
แต่เนี้ย ยังไงก็ไม่รอดเจ้ามือดูหน้าแล้วเหลืองแล้วเชื่อผมสิ ยังไงก็ทำ
ความคิดเห็นไม่ตรงกันพนันเกิด
เนี่ยถูกต้อง
เนี่ยคนไม่ลงนี่ ชอบอะไร ตาเนี่ย
ตอนนี้พี่ชอบหกสูง
นะ
นั่นเห็นไหม
กล่าวขึ้นมาได้เลยคิดนะ
ไม่กล้าเอาขึ้นแล้วตอนนี้
ถ้าจะเล่นกลัวอะไร
มันไม่ถูกสักทีไม่กลัวหรอก
มึงเอาไปกัก63 ก็ได้แล้วนั่น
ความมั่นใจไม่มีละไม่เอา
ใช่
ไม่เอาก็เปิด
แล้วแต่
เดี๋ยว
ไม่ห้ามกันการพนันอย่าไป
ดู
ใช่
ห้ามกัน
ถ้ารู้ว่าเจ้ามือจริง
เอา
จิ๊กนี่นะน่าจิ๊กหกนะถ้าเป็นเอี่ยวก็ถือว่าสุดยอดเลย
มันสามตัวแล้วป่า
หกมันกลับไม่หมดมั้ง
หกไม่มีหรอก
2
สาม
4 2โอ้โห
สาม โอ้โห
มีสี่จริงๆเลย
เป็นผมไม่ได้หรอกดวงผมดีวันเนี้ย
เชื่อเลยครับตัวนี้